สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับสิพาไป เบิ่งขนุนหรือหมักมีครับหมักมีบ้านเฮานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า มัน แก่แล้วครับใกล้ที่ สุกแล้วครับ แต่เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ว่ามันมีวิธีเบิ่งอย่างไรครับหมักมี กำลังที่สุกนะครับ เดี๋ยวตามมาครับผม มาครับผม อันนี้ให้เบิ่งแมงลักนะครับ หรือผักอีตู่ครับบ้านเฮา อันนี้กำลังงามมากเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ นี่ก็ มะม่วงนะครับมะม่วง มะม่วงเขียวสามรสนะครับ มาถึงแล้วครับต้นขนุนครับ ปีนี้มี ดกมากครับหลายลูกเลยครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า หมักมีสุกนะครับหมักมีแก่นะครับใกล้จะสุกมันเป็นยังไงครับ อ่านี่ครับโอ้ ที่สังเกตนะครับก็คือเบิ่งตรงหนามหรือตุ่มมันนี่ครับ ถ้าหมักมีแก่นะครับมันก็จะ ตุ่มมันก็จะเต่งนะครับ ถ้ายังบ่แก่มันก็จะ ลักษณะแหลมๆครับยังยังบ่เต่งนะครับคือคือจังลูกเนี่ยครับ แต่ว่าสำหรับลูก ที่มันแก่แล้วใกล้จะสุกแล้วก็ ตุ่มมันจะเต่งๆครับ เพื่อนๆสังเกตเบิ่งครับเนี่ยครับ แล้วก็ สังเกตอีกอย่างก็คือครับ มันจะมีใบเลี้ยงครับ ใบเลี้ยงตรงนี้ครับ ถ้าใบเลี้ยง สีเหลืองนะครับ มันแสดงว่าเริ่มแก่แล้วครับได้ที่แล้วครับ เราสามารถตัดไปได้เลยนะครับไป ไปบ่มไว้ประมาณสัก สองวันสามวันก็ได้แล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ และอีกอย่างครับสังเกตคือ เรา ตบ ดูครับตบดูตรงลูกขนุนนะครับเสียงมันจะ กวงเสียงจะกวงกวงเสียงจะไม่แน่นนะครับ ถ้าฟังดูจะเสียง เสียงบึบบึบนะครับถ้าถ้าเราตบเราดู เนี่ยครับ แต่ถ้าลูกที่ยังไม่แก่เนี่ยมันก็จะเสียงแน่นนะครับ นี่ครับ เสียงมันจะต่างกันนะครับ โคลาออกก่อนลูกละโคลา ออกก่อนออกก่อน อย่าขวาง <laughs> มีมีผู้ช่วย <laughs> นี่ครับ ลูกนี้ ได้ที่แล้วครับเนี่ย ใบก็เริ่มเหลืองนะครับใบเริ่มเหลืองละตอนนี้ใบใบเลี้ยงมันจะมีใบเลี้ยงนะครับแต่แต่ละลูกจะมีใบเลี้ยงอยู่ตรงขั้วนะครับ ลูกนี้เดี๋ยวจะตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ บ้านผมก็จะเป็นลักษณะบ้านสวนเนาะ จะมีหลายต้นนะครับขนุน อ่ามาเจออีกลูกแล้วครับ ตรงนี้จะอยู่สูงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ เริ่มแก่แล้วครับ สังเกตดูครับสังเกตที่ตุ่มนะครับจะ เอ่อหนามมันจะเต่งนะครับ มันจะเต่งจะบวมขึ้นนะครับ มันจะไม่ เป็นแหลมๆ ทีๆเหมือนกับที่ยังไม่ยังไม่ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวตบดูนิดนึงนะครับ อ่าได้ที่แล้วครับตัวนี้เสียงบุบบุบแล้วครับ เสียงมันจะไม่แน่นเสียงจะกวงนะครับ ลูกนี้ก็ได้ที่ครับผมลูกนี้ใหญ่มากเลยครับ น่าจะได้นะครับ สิบกว่าโลได้นะครับลูกนี้นะครับ ยังมีข้างล่างอ๋อ ยังมีข้างล่างอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ก็เริ่มเต่งแล้วนะครับเนี่ย อ่าลูกนี้ยัง อีกสักสามสี่วันนะครับ น่าจะใช้ได้แล้ว นี่ครับสังเกตดูครับลูกนี้ ยังไม่แก่นะครับ หนามมันจะ ยังจะทีๆอยู่นะครับหนามมันจะไม่เต่งนะครับ ครับก็วันนี้ก็ พามาดูขนุนนะครับ ครับก็ วันนี้ก็น่าจะได้อ่า เก็ตเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีสังเกต ขนุนเนาะครับเนาะ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ตามติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ